กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศนะคะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องราษฎรปลดแอก ทุกรุ่น นะคะวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด เป็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ด มกราคม วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าหรือสองพันยี่สิบสองในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ในประเทศไทยก็กำลังจะ bye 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 วันที่สิบเจ็ดมกราคมไปสู่วันที่สิบแปดมกราคมแล้วนะคะ วันนี้ ก็ มาอัปเดตข่าวสารการเมืองบ้านเรานะคะว่า ไปถึงไหนแล้ว ก็ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเพราะ ค่ะขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะกับพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั้งในและต่างประเทศค่ะเออวันนี้นะคะอุณหภูมิขณะนี้ลบสามองศาเซลเซียสหรือ จากความรู้สึกของคนนะคะลบสิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะหนาวมากก็สามอาทิตย์ที่แล้วนะคะเจอ snowstorm เราก็ได้ออกมาผจญ หิมะด้วยกันแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อ สองสาม วันก่อนอุณหภูมิก็สูงขึ้นพออุณหภูมิสูงขึ้นเท่านั้นแหละนะคะก็ น้ำแข็งก็ละลายหมดเลยนะคะก็ถ่ายให้ดูแล้วเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้ก็ตามที่พยากรณ์อากาศนะคะว่า หิมะจะตกอีกนะคะแล้วก็จะหนาวมากขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้นะคะก็น่าจะสามวันนะคะที่บรรยากาศก็จะกลับมาสู่อย่างนี้อีกนะคะก็เลยออกมาถ่ายทำ Facebook Live สดสดสดกับพี่ดาประชาธิปไตยพี่ดาแดงเดือดพี่ดาแดงทั้งชาติพี่ดารุณีสีโคตรแดง พี่ดาประชาธิปไตยและสุดท้ายคือพี่ดาเปลี่ยนระบอบค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ เราเข้าใจตรงกันค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะคะว่ายังไงมันหนาวมากเลยพี่ดาขอเอาโทรศัพท์เนี่ย ไปวางไว้ที่ขากล้อง นะคะจะ พี่ดาขออนุญาตนะคะ เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่ขากล้อง อ่าล่ะค่ะ จังใสล่ะ อ่ะเนาะ อันนี้ก็ ถือไว้ด้วยนะ เอาไว้ กันเกิดจะลื่นหกล้ม นะคะ อืม ค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องคะ พี่น้องกำลังเข้ามาชม Facebook Live กับพี่ดานะคะ ค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังเข้ามารับชม Facebook Live กับพี่ดา ค่ะ ท่านกำลังกำลังเข้ามารับชม Facebook Live กับพี่ดาเปลี่ยนระบอบนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพี่ดาขออนุญาตเอาเข้ามาใกล้ๆอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ อืม เอาละค่ะ สวยสดงดงาม อันนี้จะวางยังไงดี เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใส่อุปกรณ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำงานได้ยาวนาน หนาวมากค่ะ ลบสามองศา แล้วก็ feel like ลบสิบเอ็ดนะคะ ค่ะพี่น้องคะวันนี้พี่ดาจะมาอัปเดตว่าด้วยเรื่อง สองสามเรื่องค่ะ เดี๋ยวนะครับ เอาอุปกรณ์ออกมาก่อน เพื่อที่จะได้ทำงานได้ถูกต้อง จากกู้นะคะ อืม เอาละ เอาโทรศัพท์เก็บก่อน ค่ะ พี่น้องคะ ก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวค่ะ ขอดึงสิ่งที่ทำให้ช่วยให้อยู่ในที่หนาวได้นานขึ้นนะคะ ค่ะ ก็กราบสวัสดีดำเนินรายการอย่างเป็นทางการนะคะ กับพี่น้องราษฎรปลดแอกทุกๆคนนะคะ วันนี้เนี่ย สิ่งแรก ค่ะ สิ่งแรกที่วันนี้พี่ดาจะมาอัปเดตนั่นก็คือ การเลือกตั้งซ่อมที่สงขลาและก็ที่ชุมพรนะคะ ก็เป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วค่ะว่า คนภาคใต้ส่วนส่วนเรียกว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคะ วันนี้ได้รู้แล้วค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ ใช้พรรคประชาธิปัตย์ทำงานอะไรให้กับประเทศชาติไม่ได้ เพราะเป็นพรรคการเมืองที่ก่อตั้งขึ้นมาโดย เผด็จการ เอ่ออะไรนะฮะสถาบันกษัตริย์มาตั้งแต่ยุคพศไหนเนี่ยเราไปดูเรื่องประวัติศาสตร์เอาเองนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงมันจึงรับใช้เผด็จการ มันจึงรับใช้เผด็จการไม่เคยรับใช้ประชาชนนะคะและแล้ว วันนี้เกิดการเลือกตั้ง มันยังเอาชนะพลังประชารัฐก็คือพวกเหี้ยๆของพวกมันนั่นแหละออกมาจากประชาธิปัตย์แต่มันก็คือเหี้ยด้วยกันทั้งหมดคือกบฏต่อประชาชนน่ะนะคะแต่วันนี้เลือกตั้งซ่อมชุมพร กับสงขลามันยังชนะแปลว่าอะไรคะพี่น้อง แปลว่า คนไทยในภาคใต้เนี่ยนะคะยังไม่วายนะคะ เออรู้ทักษิณดีทักษิณเก่งทักษิณช่วยประเทศชาติอย่างงี้แต่เราต้องเลือกประชาธิปัตย์ โอ้ยนะคะไม่เป็นไรค่ะขอให้คนภาคใต้ที่เป็นคนฝ่ายประชาธิปไตยนะคะช่วยกันนะคะ ช่วยกันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงภาคใต้ให้สำเร็จนะคะเพราะทุกๆภาคในประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาตาสว่างกันหมดแล้วนะคะส่วนคนในภาคใต้ก็ตาสว่างเยอะนะคะแต่ การที่ตาสว่างยังไม่ก็ยังตาสว่างไม่มากพอนะคะดังนั้นจึงเกิด จึงเกิด เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราเห็นเกิดการเลือกตั้งซ่อม ดังนั้นการเลือกตั้งซ่อมทั่วประเทศไทยก็จะเป็นสิ่งที่บอกเขาว่า เงินไม่มากาไม่เป็น หรือคิดว่าอำนาจอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยยังอยู่ในวังวนเผด็จการแบบนี้อีกนะคะ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของพี่ดาก็คือ ปฏิวัติประชาชนนะคะ เพื่อโค่นล้มระบอบเผด็จการกษัตริย์ในประเทศไทยนะคะ ให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมาต่อท้าย ไม่ต้องมีอะไรมาต่อท้าย เอาละค่ะ พี่ดาอยู่ในที่หนาวเหน็บอย่างนี้นะคะ เพราะอยากให้ได้บรรยากาศที่ที่เอ่อ เป็นไปตามความเป็นจริงของที่นี่ เอาละค่ะ ต่อนะคะ เรื่องที่สองพี่น้องรู้ไหมคะว่า มันน่าตกใจไหมคะ เครื่องบินที่เราได้ยินมาว่าตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะคะ เกิดการบินจากประเทศไทยหรือก่อนหน้านั้นอีกนะคะ กษัตริย์วชิราลงกรณ์ขนสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยนะออกมาตั้งสิบเอ็ดเที่ยวสิบสี่เที่ยวพี่ดาก็จำตัวเลขไม่ได้นะคะขนอะไรมาบ้างนะคะ เราก็ เราก็ต้องไปสืบหาความจริงนะคะว่าทำไมกษัตริย์ไทยไม่เคยอยากอยู่ประเทศไทย แต่ไปตั้งฮาเลมไปอยู่กับเมียเมียทั้งหลายกับเอ่อคือเรียกว่าคนที่เต็มใจหรือไม่เต็มใจที่จะไปรับใช้อยู่ที่นั่นก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือบอกว่าขนไปสิบเอ็ด สิบ สิบสี่เที่ยวบิน แล้วเอ่อ สิริวัณวลีก็ขนไปอีกสามสิบกระเป๋าไอ้นั่น ไอ้นั่นเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามแล้วก็หาความจริง แต่ที่สำคัญก็คือ ในระหว่างวันที่แปดถึงสิบสอง ในระหว่างวันที่สิบแปดถึงวันที่สิบสองที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะคะ มันมีเที่ยวบินสองเที่ยวบินค่ะ บินจากประเทศไทย ไปเยอรมัน แล้วเสร็จแล้วด้วยความว่าการที่จะ บินไปเนี่ยนะคะ ก็ใช้เครื่องบินส่วนพระองค์อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะ แต่เครื่องบินสองลำที่บินไปเนี่ยนะคะ ก็คือเครื่องบินส่วนพระองค์นั่นแหละ แต่ว่า ไปใส่ชื่อใส่ชื่ออยู่เป็นของกองทัพอากาศนะคะ และทีนี้ยังไง ก็เกิดจะต้องบินผ่านน่านฟ้าประเทศบัลแกเรีย ซึ่งบินผ่านอยู่แวบหนึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ประมาณสิบห้านาทีเองค่ะ แต่ว่าด้วยกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายอะไรเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าการที่จะบินผ่านน่านน่านฟ้าของประเทศไหนเนี่ยต้องขออนุญาตไม่งั้นเนี่ยนะมันจะเป็นการเข้าไปอะไรนะคะละละเมิดล้ำเข้าไปในเขตแดนของประเทศ คนอื่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วยังไงคะ ก็บอกว่ามีการทำหนังสือไป บอกว่าเป็นเครื่องบินสองลำเนี้ยขนของ เจ้าประเทศไทยนะคะ จะผ่านตรงนั้นแล้วก็มีรายละเอียดเป็นจดหมายตามนะคะ ทีนี้ที่ประเทศบัลแกเรีย ทีนี้ที่ประเทศบัลแกเรียเนี่ยเขาก็ เจ้าหน้าที่กระทรวงอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะโพสต์รายละเอียดเข้าไปให้ดู เขาก็มีแต่ไอ้ใบปะหน้าเนี่ยอ่านผ่านๆไป ก็ปะเอาไปบอกว่า เป็นเรื่องของ อะไรนะฮะจดหมายจากนาโต้ขอบินผ่านว่าอย่างนั้น กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโด่งดัง เขาเรียกอะไรความแตกออกมาอยู่ในประเทศนู้นนะคะเพราะว่าบัลแกเรียตอนนี้กำลังมีปัญหากับยูเครนอยู่และเสร็จแล้วบอกว่าเครื่องบินนาโต้ไปก็เลยเป็นข่าวแพร่กระจายไปในต่างประเทศว่า เฮ้ยจะเกิดสงครามโลกขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยค่ะจริงๆจริงๆมันคือเครื่องบินสองลำ ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ขนของออกไปนะคะแล้วก็จะผ่านน่านฟ้าบัลแกเรียแค่ประมาณแวบสิบห้านาทีและเสร็จแล้วกลายเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นก็ไปติดตามดูกันแล้วกันนะคะพี่น้อง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้สัญญาณที่บอกว่าเกิดการปล่อยพี่น้องประชาชนของเราฝ่ายประชาธิปไตยที่โดนหนึ่งหนึ่งสองออกมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะและเราก็คิดว่าจะต้องปล่อยคนนั้นคนนี้คนนู้น วันนี้ก็มีข่าวนะคะว่า คนที่ถูกจับไปเนี่ยนะเฮงซวยห่วยแตกเยอะแยะ เอ่ออะไรนะเพนกวินลุงเรื่องเนี่ยฮะโดนตั้งละมากคดีแต่คดีหนึ่งก็คือไปใส่ crop top ก็หาว่าแต่งตัวเลียนแบบเจ้าเฮ้ยแล้วก็มีน้องอีกคนนึงนะคะ รู้สึกจะชื่อจตุพรแซ่อึ้ง คนนี้นะคะเขาก็เดินแฟชั่นโชว์กันที่สีลมอะค่ะเขาก็แต่งตัวสวยงามมีคนกางร่ม ก็หาว่าแต่งตัวไปเลียนแบบหอยอีกี้นะคะ นะคะเมียน้อยเขานะคะอันนี้ก็ติดคุกอยู่นะคะเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ เนี่ยค่ะมันจึงเป็นเรื่องที่เรียกว่าเลวทรามมากๆกับการที่จับคนใส่ร้ายป้ายสีอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องต่อสู้และเราต่อสู้ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อพวกเราเท่านั้นแต่เราต่อสู้ให้กับคนทั้งประเทศที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดย อย่างร้ายแรงอุ้มฆ่าอุ้มหายสารพัดอย่างนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้พี่ดาจะมีคลิปโพสให้ดูนะคะเป็นลูกของรอสิบนะคะที่มีกับคุณยุวธิดานะคะแล้วก็อยู่อเมริกา เขาโพสต์ประมาณว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาโพสต์ออกมาเขาไลฟ์นะคะว่าตัวเขาเองตอนอายุสิบสามเนี่ย เขา เขาป่วยเขาป่วยเป็นเนื้องอก เขาป่วยเป็นเนื้องอกที่คอแล้วเสร็จแล้วด้วยความว่าใหญ่มากเลยเจ็บแล้วก็ไปเช็คดูแล้วด้วยความว่ามันไปกดเส้นเลือดนะคะที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองจึงจะทำให้เขาเนี่ย เป็นอันตราย ค่ะ ลูกรอสิบนะคะที่เกิดกับคุณยุวธิดาผลประเสริฐนะคะ หรือหม่อมสุจารินีนั่นค่ะก็ ตอนนี้เขาเป็นหมออยู่ที่อเมริกานะคะแต่ก่อนหน้านั้นเขาเขา Facebook Live อันนี้นะคะที่โพสต์ให้ดูก็คือจะบอกว่าเขาบอกว่ามันเป็นเนื้องอกที่ตรงคอเขาบอกเขารักษาไอ้แผลเป็นอันนี้เอาไว้ไม่ไปทำศัลยกรรมเพราะเขาจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะเพราะว่าพอไปตรวจเจอพอเป็นเนื้องอกใหญ่มากตรงนี้ก็เป็นไปกดเส้นเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดตรงนี้นะคะที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้เป็นถ้าผ่าตัดแล้วอัมพฤกษ์อัมพาตหรือพูดไม่ได้หรืออะไรคือถึงชีวิตอะไรหลายอย่างค่ะสุดท้ายเมื่อเขาผ่าตัดเสร็จแล้วเราก็เห็นสภาพของเขานะคะว่า มาวันนี้เป็นคุณหมอแล้วอาการเขาเป็นยังไงกับการที่ มันก็มีผลต่อสมองของเขานะคะแต่สิ่งหนึ่งหลังจากนั้นก็คือเขาตั้งใจจะเรียนหมอเพื่อที่จะไปช่วยคน ช่วยเหลือคนต่างๆที่ยังไงต่อมีอะไรนะคะตามเขาเรียกอะไรนะครับ จริยธรรมของคนที่เป็นหมอนะคะแต่โดยรวมที่เราเห็นแล้วเราก็ สงสารนะคะเพราะว่าเป็นคุณคุณหมอที่ สิ่งที่จะพูดออกจากสมองหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะมันมันก็บกพร่องไปเยอะก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ดาวมาพูดวันนี้ก็คือจะบอกว่า ลูก เป็นเนื้องอกที่คอ ไปกดเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองทำให้ถึงชีวิตถึงขนาดพูดไม่ได้ถึงอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้เป็นคนไม่ปกติเนี่ยนะคะสุดท้ายเขาเมื่อรักษาหายแล้ววันนี้ไม่ใช่อายุสิบสามปีตอนนั้นเขาตั้งใจที่จะเรียนเป็นหมอทั้งทั้งที่เขาจะมีความบกพร่องอะไรยังไง ทั้งทั้งที่เขาจะมีความบกพร่องอะไรต่างๆก็ตามนะคะแต่เขามีความต้องการที่จะ ไป รักษาคนที่จะเจ็บป่วยแบบเขาหรืออะไรก็ตาม แล้วยังไงคะคนเป็นพ่อที่อยู่ในประเทศไทย ได้มีความคิดได้มีอะไรทำเหมือนอย่างลูกไหมคะ ในเมื่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทยราชวงศ์นี้ตั้งแต่เริ่มรัชกาลที่หนึ่งมาเราก็เห็นแล้วค่ะว่าข้าพระเจ้าตากนะคะแล้วมาจนถึงรัชกาลที่เก้า เราก็มีคนร้องเพลงอยู่ตลอดเวลานะคะใครฆ่าในหลวงรัชกาลที่แปดใครฆ่าในหลวงรัชกาลที่แปด The King Never Smile อะไรสารพัดอย่างเนี่ยค่ะทำไมประวัติศาสตร์เหล่านี้ไม่ถูกชำระ ทำไมประวัติศาสตร์เหล่านี้ไม่ถูกชำระนะคะแล้วพอมาถึง รัชกาลที่สิบเนี่ยนะคะเกิดมีเรื่องความเลวร้ายมากมายอุ้มฆ่าอุ้มหายอาจารย์สุรชัยคุณกาสลองนะคะคุณผู้ชนะตัว โกติ เบียร์ วันเฉลิม แล้วก็ อาจารย์ใครอีกอะ มากมายนะคะและในประเทศไทยด้วยนะคะทั้งจับขังจับฆ่าแม้กระทั่งคนที่เขาใช้งานมา แม้แต่คนที่ที่เขาใช้งานมานะคะโยน ตกจากตึกผูกคอตายนะคะเขียนว่าลาตายอะไรเงี้ยนะคะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีเหตุจูงใจอะไรที่จะตายนอกจากว่า กลุ่มอำนาจไอ้กลุ่มความลับหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจแค่นั้นนะคะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเกิดความเลวร้ายมากๆคือจะรักษาอำนาจรวมศูนย์เอาไว้ จึงทำร้ายทำลายประชาชนที่คิดต่างเพราะเราเพียงต้องการให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นประเทศไทยที่มี เป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแค่นั้นเองนะคะแต่ สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับประชาชนล่ะคะดังนั้น ก็ยังจะใช้วิธีเดิมๆใช้รัฐธรรมนูญหกสิบตั้งแต่ห้าสิบ หกสิบมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะคงอำนาจของตัวเองไว้และกับพวกกลุ่มก้อนนั่งร้านนะคะที่สมประโยชน์ด้วยกันนะคะและก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะก็มีบทกลอนไงคะที่คุณสุจินต์วงเทศพูดเอาพูดเอาไว้นะคะว่า รวมศูนย์อำนาจมาประชาชนคนยากจนจะอดตายยังไงกูไม่สนใจนะคะแล้วประชาชนคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ย ต้องมาโอบอุ้มคนส่วนน้อยเขียนซะเพราะนะคะเพราะอยู่ในประเทศไทยไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนหนึ่งหนึ่งสองแต่กูขอแปลค่ะว่า อำนาจวันนี้นะคะเป็นอำนาจของเผด็จการกษัตริย์ในประเทศไทย พยายามที่จะทำทุกอย่างที่จะรวมศูนย์อำนาจรักษาอำนาจของระบอบเผด็จการกษัตริย์เอาไว้ ไม่เคยสนใจว่าประชาชนจะเป็นอย่างไรนะคะ และสุดท้าย ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศผ่านเงินภาษีของประชาชนเอาไปเลี้ยงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาตลอดเวลาทั้งราชวงศ์จนกระทั่งเกิดคำพูดที่เรียกว่า ประชาชนวันนี้ต้องเลี้ยงปรสิตปรสิตก็คือกาฝากบนต้นไม้นะคะกาฝากที่มันดูดเลือดดูดน้ำจากต้นไม้เนี่ยเลี้ยงตัวเองจนบางทีต้นไม้นั่นน่ะตายนะคะ แล้วมันก็จะต้องแตกแพร่พันธุ์ไปเกาะต้นอื่นนะคะแต่ต้นไม้ตายดังนั้นพี่ดาจึงบอกว่า อุ้มงูเห่านะคะเขาบอกว่าเห็นมันอยู่ในเนี่ยเนี่ยหนาวนะคะอุ้มมันเข้ามาเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นมันแล้วมันก็ฉกเราตาย อันนี้เลวร้ายกว่านั้นอีกค่ะพี่น้องมันคือปีศาจในคราบเทวดานะคะ ปีศาจร้ายนะคะ มันอันตรายกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะ อ่ะแล้วจบไปด้วยอีกหนึ่งข่าวนะคะ รัฐบาล วันนี้รัฐบาลยอมรับออกมาแล้วนะคะว่าหมูเป็นโรคฮานะคะเป็นโรคอหิวาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ดาจะโพสต์เข้าไปให้ดูนะคะว่ามันเกิดเหตุแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วถูกปิดข่าวเพราะว่าไอ้พ่อค้าใหญ่เนี่ยนะที่เป็นเจ้าพ่อพ่อค้า สัตว์ สินค้าเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันทำให้ปกปิดกันมานะคะในขณะที่ประชาชนที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะคะไม่ว่าตลาดค้าหมูนะคะเลี้ยงหมูใหญ่ที่นครปฐมหรือที่ไหนนะคะเขาเจ๊งกระบงกันไปยังไงนะคะจนถึงขนาดพูดไปร้องไห้ไปแล้วก็ยังจะต้องยังมีชีวิตอยู่โดยที่ อยู่อย่างลำบากมากมายอย่างเงี้ยนะคะและวันนี้เนี่ยมันเป็นจึงบอกว่าจึงเป็นที่มาว่าเมื่อหมูขาดตลาดนะคะ มันก็เลยแพงหูดับตับไหมอย่างเงี้ยค่ะขอโทษค่ะหมูที่นี่นะคะถูกกว่าประเทศไทยหมูที่ญี่ปุ่นถูกกว่าประเทศไทยมันมีสลิมเหลืองขี้เลวร้ายโง่ยังกับควายนะคะมันไปเอาแพ็กเกจ กล่องที่ขายหมูที่ญี่ปุ่นนะคะเอามาโพสต์ว่ากี่พันไม่รู้มันเป็นกี่พันเยนนะคะเพราะว่าเงินเยนเนี่ยมันเป็นตัวเลขเยอะๆนะคะรวมแล้วพอคิดเป็นเงินบาทไทยนะคะของเขากิโลละสามร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ประเทศไทยตอนนี้นะคะเขาบอกว่าหมูสามชั้นกิโลละสี่ร้อยกว่าแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เราก็บอกเลยค่ะว่ามันก็บอกอะไรนะเงินเฟ้อ เราก็ต้องอดทนนู่นนี่นั่นนู่นมันโทษทุกอย่างอะค่ะแต่มันไม่เคยโทษความเหี้ยของมัน <laughs> นะคะพี่น้อง มันโทษทุกอย่างค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พี่ดาจึง วันนี้นะคะ พี่ดาจึงมาบอกว่า เรา จะต่อสู้นะคะเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกๆคน ได้ตระหนักถึงปัญหาของประเทศที่แท้จริงปัญหาอยู่ที่ไหนต้องแก้ที่ตรงนั้นนะคะเราจึงจะต้องปฏิวัติโดยประชาชน เราจึงต้องปฏิวัติโดยประชาชนนะคะพี่น้อง สู้ๆเพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ I love you ค่ะ เราเข้าใจตรงกันค่ะ วันแห่งการปฏิวัติของประชาชน ใกล้มาแล้วค่ะเพราะว่าอำนาจของเผด็จการกษัตริย์เนี่ยนะคะ มันล่อยหลอเลวร้ายลงทุกวันนะคะด้วยตัวของมันเองไม่ใช่ประชาชนไปทำอะไรมันนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะแล้วจะมาอัปเดตใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ